โอเคผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะผมเนี่ยรับสู่ช่อง OVERZONE นะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire วันนี้ผมก็จะมาสอนซื้อหมวกนี่ครับผมหมวกกันน็อกมันก็จะไม่มีขายในร้านค้านะ เดี๋ยวไปดูนี่ครับผม มาดูนะมันคือมันไม่มีอ่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็คือ มันไม่มีขายในร้านค้าครับผมนี่ดูแฟชั่นไม่มีนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นครับผมใครรู้แล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็สำหรับคนที่อยากได้ฟรีผมก็มีแจกอยู่นะ คลิปที่แล้วใครอยาก รู้รายละเอียดก็กดที่มุมขวาครับผม ตัวไอมุมขวา ก็มันมีขายอยู่ ที่อื่นนะ คือในแอป AirPay นะผม ไปดูวิธีกันเลยครับผมเพื่อไม่ช้านะ ใครอยากได้หมวกแบบนี้มันโคตรเท่เลยนะผมในราคา100 บาทนะ เราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลย ขั้นตอนแรกก็ให้โหลดแอป AirPay เข้ามาครับผมก็คือ มีให้ดาวน์โหลดใน App Store และ Play Store ครับผมแล้วก็กดเปิดไปเลยนะ กดเปิดปุ๊บนี่ครับผมมันจะมี ให้เติม Wallet นะ เงินใน Wallet ของผมมีอยู่9.50 บาท ก็สามารถเติมได้ที่นี่ครับผมกระเป๋า Wallet อันสุดท้ายที่ 4 ก็สามารถกดเติมเงินครับผมหรือว่าผูกบัญชีธนาคารก็ได้ กดที่บัญชีธนาคารหรือว่า iBanking ก็ได้ครับผม คือเป็นแอป มือถือนะเนี่ย ผมจะไม่เติมนะ หรือว่าเติมผ่านตู้ ATM Big C Lotus APay Counter ครับผม เมื่อเราเติมเสร็จก็ มีเงินพร้อมก็กดมาที่เกมครับผม แล้วก็นี้ครับผม Item Code มันก็จะมี Free Fire มานะ แล้วก็กดซื้อไปเลยนี่ Item Code นี้ก็ระยะเปิดเวลาเปิดขายตั้งแต่ 16 มกราคมจนถึง 31 มกรานะ ใครที่ซื้อไปแล้วก็รีบใช้นะผมก็คือหมดอายุโค้ดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ อย่าลืมว่าผมคนที่อยากได้ฟรีผมมีคลิปแจกอยู่นะ กดที่ ตัวไอมุมขวาด้านบนเลยผมมีฟรีอยู่ 5 โค้ดนะ จะประกาศผลวันพรุ่งนี้ผม 19 มกราคม 2562 นะ ใครอยากได้ฟรีไม่ควรพลาดครับผม เมื่อเราซื้อปุ๊บมันก็จะมีลิงก์มาให้เข้าไปในเพจใน นี่ครับผม ถ้าว่ามันหายหรือว่าเข้าไม่เป็นก็กดมาที่ประวัติการทำรายการครับผม นี่ผมมันจะเขียนว่า item code ผมซื้อมา600นะ ก็กดไปนะ นี่มันจะมีลิงก์แบบนี้ครับผมนี่สีน้ำเงินเนี่ย กดเข้าไปมันก็จะมีให้คัดลอกโค้ดครับผม ก็ง่ายๆครับผม ก็สามารถเอาไปเติมใน เว็บแลกโค้ดใน Free Fire ได้แค่นี้แล้วผม ก็คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาบอกแค่นี้แล้วผม ใครที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณครับ